พี่น้องครับ ในระหว่างที่ผมเดินทางมาถ่ายคลิปบักถั่วดินนะครับ ผมก็มาพ้อนี่ครับพี่น้อง อาหารชั้นสูงครับพี่น้อง ไผได้กินยังครับพี่น้องครับ ผู้ใดได้กินแล้วก็ส่งข่าวมาบอกแหน่เด้อครับเด้อ นี่ก็ โอ้ เบิ่งติล่ะครับพี่น้องครับ มีแต่ไข่ใหญ่ๆ เลยครับ โอ้ย ได้ก้อยคือสิเข้าท่าเนาะครับ
เอามาแล้วก็ผัด แม่มันดอก ไปนี่กับบ้านนุปะ แล้วก็ไปบ้านเคิง เป็นนี่คือเลย ต้องเลี้ยว
โอ้ มดกะกัดตากล้องบาดนี่ อันนี้ใส่แป้งบ่ครับนี่
เออ ใส่แป้ง
แป้งอีหยัง
แป้งนี่ละ แป้ง
แป้งมันนี่บ่
แป้งมัน แป้งอันนี้นั่นแหละ
บ่ให้มันอันนี้บ่
บ่ให้มันเปื่อยมันอันนี้นะ
อ๋อ ครับ
ใส่แป้งแล้วมันง่าย
เออ <laughs> เออ บาดนี้
คนเคาะบ่กัดบ่
คนเคาะบ่กัด มันกัดคนถ่ายบาดนี้ <laughs> เป็นดงนี่นี่
นี่ละ เขาเอิ้นดงบักแก้วแต่ก่อน
ดงบักแก้ว พุ่นมีควายป่าตัวสั่นน่ะ สองตัวอยู่พุ่น โอ้
<laughs>
<laughs> อย่ากัดกันแม่นเนาะ โอ้ บ่ ปาดติโท สมาคักแท้ล่ะ สิเครื่องคู่แล้วนี่
<laughs>
ปาด
ซุมื้อไข่มันใหญ่นี่มื้อนี้
โอ้ ไข่ใหญ่เนาะ
บ่ค่อยใหญ่
นี่บ่ใหญ่บ่นี่
บ่ทันใหญ่ปานใด มันใหญ่แน่น้อยแน่ เทื่อมีแต่ไอ้หมู มื้อมีแต่ใหญ่ๆ ดี
มันบ่ทำสม่ำเสมอเนาะ
ฝนบ่ทันตก
ฝนบ่ทันตก โอ้ ฝนตกสิใหญ่กว่านี้เนาะ โอ้ นี่อาหารชนชั้นสูงนี่นี่ครับ คนธรรมดาบ่ได้กินในต้องชั้นสูงนี่นี่ สูงบ่ มันอยู่ปลายไม้เด้ อาหารชั้นสูง
ปลายไม้
<laughs> โลเท่าไหร่นี่ครับนี่ ซุมื้อนี่ ไปขายโลจักบาท
รุ่นนี้ก็ 200 กว่าบาท 250
กิโล 250
คันไข่ใหญ่ก็ 300
โอ้ ถ้าไปฮอดอยู่ตลาดนี่ก็เอาเจาะหนึ่งแล้วเนาะ
เออ แม่นอยู่ดอก
ครับพี่น้องครับ หลังจากที่ผมได้คุยกับลุงกับป้าผู้เพิ่นมาหาแหย่ไข่มดแดงแล้วนะครับ บัดนี้ผมก็สิเดินทางนะครับ ไปหาซอครับ ไปหาซอเบิ่งการเฮ็ดการเกษตรต่างๆ มาฝากพี่ฝากน้องครับ สวัสดีครับ